อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโฌโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลในการถวายทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา และการทำกุศลทุกครั้งของข้าพเจ้า แด่บิดามารดาทั้งหลาย แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย แด่เทพารักษ์ที่คุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่เจ้าป่าเจ้าทางทั้งหลาย แด่เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย แด่รุกขเทวดาทั้งหลาย แด่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับทั้งหลาย แด่ญาติมิตรสนิททั้งหลาย แด่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุข อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่ามีเวรแก่กันและกันเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ด้วยผลแห่งการถวายทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา และการทำกุศลทุกครั้งของข้าพเจ้า จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าพบความสุข ความเจริญ อย่าได้มีอุปสรรคใดๆเลย อย่าได้มีภัยใดๆเลย อย่าได้มีอันตรายใดๆเลย อย่าได้มีโรคใดๆเลย เกิดในชาติใดภพใด ให้ถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ บริวารสมบัติ รูปสมบัติ ในทุกภพทุกชาติ และจงเป็นปัจจัยให้บรรลุพระนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้นี้เทอญ สาธุ สาธุ สาธุ